อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ดูซานวลาโฮวิช ดาวยิงที่แมนยูควรคว้ามาร่วมทีมมากที่สุด ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงแม้จะจบฤดูกาลด้วยผลงานที่น่าพอใจ กับหนึ่งแชมป์ลีกครับ รองแชมป์เอฟเอคัพและอันดับสามพรีเมียร์ลีก พร้อมกับไปเล่นบอลยุโรปถ้วยใหญ่ในฤดูกาลหน้า แต่เมื่อมองดูรายละเอียดต่างๆของทีม ยังคงมีปัญหาที่เทนฮากต้องแก้ไขอีกมากมาย โดยเฉพาะการเสริมตัวผู้เล่นใหม่ให้เหมาะสมกับวิธีการเล่นของทีม เพิ่มขนาดทีมให้ใหญ่ขึ้น และลดความเหลื่อมล้ำของคุณภาพระหว่างตัวจริงกับตัวสำรองให้เหลือน้อยที่สุด หากจะถามว่านักเตะตำแหน่งไหนที่แมนยูควรเสริมมากที่สุด ศูนย์หน้าตัวเป้าคงจะเป็นคำตอบแรกๆของหลายคน เนื่องจากเห็นได้ชัดว่าทีมมีปัญหาในการจบสกอร์ มาคาแรชฟอร์ดต้องแบกภาระหนักเกินไป หลายครั้งทำให้ไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ถนัด อองโตนี่มาซิยาและวาลเวกฮอสไม่สามารถตอบโจทย์ในเกมระดับสูงได้ จึงน่าจะหมดอนาคตไปพร้อมกันทั้งคู่ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับศูนย์หน้าดาวยิงที่มีความเหมาะสมกับปีศาจแดงมากที่สุดคนหนึ่ง ชื่อของเขาก็คือ ดูซานวลาโฮวิช ดูซานวลาโฮวิชเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี แจ้งเกิดเต็มตัวในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกับฟิออเรนติน่า โดยในช่วงระหว่างฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง มีสถิติการยิงประตูมากถึง สามสิบแปด ลูก ก่อนจะเติบโตแบบก้าวกระโดด ย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสด้วยค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโร ปัจจุบันยิงให้กับไอ้มะลายไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูรวมทุกรายการ แต่ด้วยปัญหาต่างๆมากมายของสโมสรทั้งการถูกตัดแต้ม หมดสิทธิ์ไปเล่นถ้วยใหญ่ยุโรป บางทีมันอาจถึงเวลาในการไปหาความท้าทายครั้งใหม่ ด้วยเหตุนี้เราจึงมองเห็นว่าปัญหาการจบสกอร์ที่มีอยู่ในตอนนี้จะถูกแก้ไข และพัฒนาให้ดีขึ้นได้ ด้วยดูซานวลาโฮวิชคนนี้นี่เอง ถ้าหากดูจากเป้าหมายหลักของแต่ละคนของปีศาจแดงแล้ว วิกเตอร์โอซิเมนกำลังอยู่ในช่วงเวลาเฉลิมฉลองกับสโมสร การย้ายจากนาโปลีตอนนี้ค่าตัวต้องมหาศาลแน่ๆ ส่วนแฮร์รี่เคนอายุการใช้งานอาจเหลือไม่มากแล้ว อีกอย่างการเจรจากับสเปอร์ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะจะเป็นการยื่นอาวุธของตัวเองให้กับคู่แข่ง ในขณะที่ยูเว่ก็เจอปัญหาหลายด้านทั้งการบริหารงาน และฟอร์มของทีมที่ย่ำแย่ตกต่ำลงเรื่อยๆ ดูซานวลาโฮวิชก็พร้อมจะรับความท้าทายใหม่ๆ ถ้าหากแมนยูยื่นข้อเสนอไปในราคาที่เหมาะสม ก็น่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันมากที่สุด อายุน้อยพร้อมใช้งาน การเซ็นสัญญากับนักเตะมูลค่าสูงแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ควรพิจารณาก็คืออายุการใช้งาน วลาโฮวิชเป็นดาวยิงอนาคตไกลวัยเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปี การย้ายมายังพรีเมียร์ลีกตอนนี้น่าจะเหมาะสมที่สุด เนื่องจากมีเวลาให้นักเตะได้ปรับตัว เรียนรู้คู่แข่งรวมถึงวัฒนธรรมใหม่ๆ แม้ค่าตัวอาจจะแตะในระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านยูโร แต่เมื่อเทียบกับฝีมือแล้วก็น่าลงทุนไม่น้อย เพราะหากปรับได้เร็ว แมนยูก็ใช้งานเป็นตัวหลักได้แบบยาวๆ สไตล์การเล่นน่าสนใจ ปัจจุบันแมนยูไนเต็ดมีนักเตะแนวรุกประเภทกองหน้ากึ่งปีกหลายคน แต่ไม่มีกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ไว้ใจได้เลย แม้แต่นักเตะที่ยิงประตูได้มากที่สุดอย่างแรดฟอร์ด ก็ไม่ใช่ศูนย์หน้าตัวเป้า มักสร้างประโยชน์จากการเล่นริมเส้นมากกว่า ดังนั้นการมาของวลาโฮวิชจะเป็นการตอบโจทย์แก้ปัญหาอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดัน รูปร่างสูงใหญ่แต่ไม่เชื่องช้า ร่างกายแข็งแรง สามารถปะทะกับกองหลังได้สบาย พักบอลเก็บบอลเล่นร่วมกับเพื่อนได้ ที่สำคัญมีสัญชาตญาณในการยิงประตู ทั้งภาคพื้นดินและภาคกลางอากาศ ช่วยเพิ่มความอันตรายในกรอบเขตโทษมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการวิเคราะห์จากข้อมูลต่างๆ และเห็นว่าดูซาน วลาโฮวิชนั้นเหมาะสม และมีโอกาสในการย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดง แต่การตัดสินใจยังคงเป็นของเอริกเทนฮากคนเดียวเท่านั้น สุดท้ายเราจะได้เห็นพร้อมกันว่าวลาโฮวิชจะเป็นนักเตะในแบบที่เทนฮากต้องการหรือไม่ สื่อดังตีข่าวเวสต์แฮมพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยล่อสตาร์แมนยูร่วมทัพ เวสต์แฮมยูไนเต็ดสโมสรแห่งพรีเมียร์ลีกกำลังพิจารณายื่นค่าเหนื่อยจำนวนมหาศาล สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังทีมชาติอังกฤษของปีศาจแดงให้พิจารณาย้ายมาร่วมทีม อี เอส พี เอ็น สื่อกีฬาชั้นนำประโคมข่าวว่าเวสต์แฮมยังคงติดตามฟอร์มของแม็กไกวร์มาอย่างต่อเนื่อง หลังจากตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมา เวสต์แฮมเคยสอบถามแมนยูถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาแม็กไกวร์มาแล้ว ช่วงที่ผ่านมาเทนฮากนายใหญ่ของแมนยูปฏิเสธที่จะปล่อยแม็กไกวร์ออกไป เนื่องจากมองว่าแนวรับรายนี้ยังเป็นกำลังเสริมชั้นดีให้กับราฟาเอล วารานและลิซานโดมาร์ติเนส อย่างไรก็ตามล่าสุดสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว หลังเทนฮากกำลังมองหาเซนเตอร์ฮาล์ฟรายใหม่เข้ามาเสริมในปีหน้า และพร้อมจะปล่อยแม็กไกวร์ออกไป หากได้ข้อเสนอที่เหมาะสม ซึ่งทางด้านเวสต์แฮมก็พร้อมเปิดฉากพูดคุยกับปีศาจแดง สำหรับเวสต์แฮมต้องเจองานหนักหลังท็อตแนมฮอสเปอร์ก็ให้ความสนใจในตัวแม็กไกวร์เช่นเดียวกัน แพงไปหน่อย แมนยูไม่คิดคว้าตัวราย่ามาเฝ้าเสา หากค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปฏิเสธที่จะจ่ายเงิน สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวดาวิดราย่าผู้รักษาประตูจากเบรนท์ฟอร์ด แมนยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นอีกทีมที่ปฏิเสธที่จะจ่าย สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวดาวิดรายาผู้รักษาประตูมือหนึ่งจากเบรนท์ฟอร์ดเพิ่มอีกทีมแล้วหลังมีค่าตัวสูงเกินไป อย่างไรก็ดีที่ผ่านมารายาสร้างผลงานได้ดีอย่างยอดเยี่ยมกับทัพผึ้งพิฆาตเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยเขาเก็บคลีนชีทได้ถึง สิบสอง ครั้งจาก สามสิบแปด นัดที่เฝ้าเสาให้กับทีมในพรีเมียร์ลีก อีกทั้งรายาก็ยังเหลือสัญญากับสโมสรอีกเพียง สิบสอง เดือนเท่านั้น ทำให้คาดกันว่าเขาจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ จากผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องทำให้รายาได้รับความสนใจจากท็อตแนมฮอสเปอร์ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมยกธงขาวให้ขอคว้านายประตูรายนี้ เนื่องจากสะดุดที่ราคาค่าตัวที่ทัพผึ้งพิฆาตตั้งเอาไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ สูงเกินกว่าที่จะคว้าตัวมาร่วมทีม แต่ถึงอย่างนั้นปีศาจแดงก็เป็นอีกทีมที่สนใจในตัวรายาแต่พวกเขาก็ไม่คิดจะจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวเพื่อคว้าตัวนักเตะด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ทัพผึ้งพิฆาตพร้อมปล่อยรายาออกจากทีมแบบไร้ค่าตัวหลังจบซีซั่นหน้า หากไม่ได้รับข้อเสนอตามที่ต้องการ แม้พวกเขาจะคว้ามาร์คเฟคเคนมาเพื่อเป็นการทดแทนแล้วก็ตาม ทั้งนี้แมนยูไนเต็ดยังคงพยายามบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับดาวิด ดีเคอาร์แม้มีข่าวว่าพวกเขาจะไม่การันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับ ดี เค อาร์ ในฤดูกาลหน้าก็ตาม แมนยูเบนเข็มล่าหัวหอกอตาลันตาหลังถูกโกงค่าตัวแฮร์รี่เคน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมเดินเครื่องยื่นข้อเสนอคว้าตัวลัสมุสฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กของอตาลันตามาล่าตะข่ายในซัมเมอร์นี้ หลังเป้าหมายหลักอย่างแฮร์รี่เคนมีค่าตัวที่แพงเกินไป เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของปีศาจแดง วางชื่อเคนเป็นเป้าหมายลำดับแรกสำหรับตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแต่จากการที่สเปอร์เรียกค่าตัวแบบสุดโหดทำให้ต้องหันไปหาฮอยลุนที่มีค่าตัวถูกกว่า ขณะเดียวกันดิแอตแลนติกสื่อกีฬาชั้นนำรายงานว่าเทนฮากได้ทำการพูดคุยทางโทรศัพท์ในเบื้องต้นกับฮอยลุนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและดาวเตะวัยยี่สิบก็กระตือรือร้นที่จะย้ายไปเล่นให้กับปีศาจแดงอย่างมาก ซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าตัวระเบิดฟอร์มสุดยอดซัดสิบประตูจากสามสิบสี่เกมรวมทุกรายการให้กับอตาลันตา และยังได้รับการเปรียบเทียบว่ามีสไตล์การเล่นที่ใกล้เคียงกับเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าของแมนซิตี้อีกด้วยฮอยลุนยังมีสัญญากับอตาลันตาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ เบนนี่แมคคาที่หนึ่งในทีมสตาฟของเอริกเทนฮากชี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเก็บผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมอย่างดาวิด ดี เค อาร์ เอาไว้ต่อไป ในด่านชาวสเปนคว้ารางวัลถุงมือทองคำของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แต่ก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องผลงานอย่างหนักจนมีข่าวเรื่องย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่สโมสรก็มองหาในด่านคนใหม่เข้ามาแต่แมคคาที่มองว่าสโมสรจะต้องเก็บ ดี เค อาร์ เอาไว้ให้ได้ เขาเก็บ สิบเจ็ด คลีนชีทในลีก ใช่แน่นอนคุณเสียประตู แต่การคว้าถุงมือทองคำนั่นเป็นการจบฤดูกาลที่น่าทึ่ง คุณเห็นอยู่แล้วว่าลีกนี้มันยากแค่ไหน ดังนั้นผมเข้าใจมัน ใช่ทุกคนมีเกมที่แย่ แต่มันไม่ได้หยุดเขาจากการเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็น และเคยร่วมงานด้วย เขาน่าเหลือเชื่ออย่างมาก เมื่อคุณใช้เวลาทุกวันกับผู้เล่นบางคน คุณจะได้เห็นอะไรมากกว่าที่คนอื่นเห็น พวกเขาเห็นแค่ในวันเสาร์หรือในวันที่มีเกมการแข่งขัน และถ้าคุณเห็นผู้เล่นผิดพลาด แฟนบอลจะตะโกนใส่วิจารณ์เขาอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่ผมใช้เวลาทุกวันกับเขาและเขาก็น่าเหลือเชื่อมาก เขาเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยม มีความฉลาด และคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา มันคงเป็นเหมือนอาชญากรรมถ้าแมนยูเสียผู้รักษาประตูอย่าง เด เค อา ไป